สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำ ปลาเค็มต้มกะทิใบมะขามนะคะ ก่อนอื่นเราก็ เปิดไฟตั้งกระทะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะ หน่อยหนึ่งนะคะ เติมน้ำ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ เครื่องนะคะ หอมแดงกระเทียมแล้วก็กะปิตำกันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ให้เดือด ให้เดือดก่อนนะคะ น้ำ เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ ปลาเค็มนะคะ นี่แม่จินใช้ปลาสีเสียดนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไป ต้มให้ปลาสุกเลยนะคะ ต้มให้ปลาสุก ปิดฝาสักนิดก็ได้นะคะ จะได้สุกไว อันนี้ปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วเราก็ใส่ ใบมะขามที่เราเตรียมไว้นะคะล้างให้สะอาดแล้วก็ ใส่ พริกนะคะพริกแดงจินดาไปหน่อยหนึ่งให้สีสันสวยงามนะคะ แล้วเราก็เติม น้ำตาลนะคะประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำปลานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราใส่กะปิด้วยแล้วก็เป็นปลาเค็มด้วยนะคะเราก็ระวังนะคะเรื่องความเค็มนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เติมหัวกะทิลงไปนะคะ เติมน้ำ ให้น้ำท่วมนะคะ ชิมรสตามชอบใจนะคะ อันนี้ แล้วเราให้ใบมะขามสุก น่าทานนะคะ สีสันก็สวยเขียวๆแดงๆ เนื้อปลาก็สวยนะคะ อันนี้ปลาเราต้อง ล้างแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะไม่ต้องบางมากนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็ชิมรสตามชอบใจนะคะ เรียบร้อย ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง รสชาตินะคะเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็ มัน หวานกะทิด้วยน้ำตาลนะคะแม่จินใส่น้ำตาลทรายแดง นี้ หวานหอมกะทินะคะอร่อยน่าทานนะคะลองทำดูนะคะ เราตั้งให้ น้ำมะขามยอดมะขามให้มีรสชาติ เปรี้ยวออกมานิดหนึ่งนะคะถ้าความเปรี้ยวนี่ไม่พอเราก็ตั้งให้มันเดือดอีกสักนิดหนึ่ง ก็จะ พอดีนะคะ เบาไฟก่อนนะคะเบาไฟนิดหนึ่งก่อน อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะหอม หอมกะปิหอมกะทิ หอมหัวหอมนะคะที่เราใส่นะคะปลาเค็มนี่อย่างดีเลยนะคะปลาสีเสียดนะคะ ปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะทานได้เลยหน้าตาดีรสชาติก็ดีอร่อยมากแถมทำง่ายนะคะลองทำดูกันนะคะ อันนี้นะคะ